สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ดังนี้ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่ และพิธีสืบชะตาหลวงจังหวัดน่าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชาวน่านทุกหมู่เหล่า ให้มีพลังใจที่จะสามารถต้านภัยต่างๆ และฝ่าฟันอุปสรรคในการดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดี ณ พิพิธภัณฑ์ทัณฑสถานแห่งชาติน่าน โดยมีนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน จัดโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและผลิตภาพแรงงาน ในการพัฒนาตนเองของผู้ใช้แรงงาน พัฒนาผู้ใช้แรงงานให้มีวินัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ จำกัดมหาชน สาขาน่าน
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ หรือในโอกาสตี้เหมาะสมตวยเน้อเจ้า
มุ่งหวัง เรารวมพลังทั้งใจ กาย เราส่งเสริมก่อเกิดผล ประชาชนเบิกบาน กรมสวัสดิการและ